สวัสดีครับ ถามมากันเยอะนะครับว่า Yapack เนี่ยสามารถ ติดหลังจากทาครีมกันแดดหรือเครื่องสำอางได้ไหม เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันนะครับ เริ่มจากทาครีมกันแดดก่อนเลย นะเพียงแค่ชโลมครีมกันแดดปกตินะครับ นะครับสำคัญคือพอทาครีมกันแดดเสร็จแล้ว อันนี้ผมผมลองให้ดูนะทาครีมกันแดดเต็มๆให้ดูนะฮะทิ้งไว้จนกว่าครีมกันแดดเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในผิวนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันสักห้าที อ้าวครบห้าทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองติดกันดูนะครับ ว่า Yapack เราเนี่ยสามารถติดหลังจากทาครีมกันแดดได้ไหมนะฮะนี่นะครับ
ต่อตัวนี้นะพี่
นะครับลอกออกมานะฮะ แล้ววางไปเลย ด้านใหญ่ไปด้านนอก ด้านเล็กไปด้านในนะครับ ไม่รู้ตรงไหมนะไม่มีกระจกแต่ไม่ได้ติดไปดูก่อน นะครับสองข้างเนี่ยครับติดได้ง่ายมากเลย และอยู่ด้วย ไม่มีปัญหาเรื่องทาครีมกันแดดหรือที่นั่นเลยเพราะขอให้มันมันซึมลงไปหรือว่าให้มันรู้สึกแห้งนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ Yapack ซันแพด นะครับ หาใช้ไว้รับรองดีแน่นอนครับ